นี่ก็คือบริเวณหมู่บ้านรักไทยครับ หมู่บ้านรักไทย ก็สิเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งอยู่กลางหุบเขาครับ บ้านเมืองก็สิ อยู่ตามไหล่เขา ตามขั้นบันไดเป็นชั้นๆครับ เป็นหมู่บ้านที่สวยที่สุดของแม่ฮ่องสอน อยู่บ่ห่างไกลจากแม่ฮ่องสอนกับ40 กว่าโล เข้ามาเขตบริเวณนี้ก็ คล้ายๆกับ ประเทศจีนนะครับ พู้นบ้านพักครับชั้นบนบนภูเขา สูงๆขนาดครับหม้องบ้านพักเลย มีบันไดขึ้นไปครับ ผู้ใดอยากเอารถขึ้นไปก็พู้นละอ้อมขึ้นด้านหลังพู้น ชั้นแรกตรงนี้สิเป็นร้านอาหารครับ ร้านอาหาร ร้านอาหารร้านกาแฟชั้นพู้นสิเป็นบ้านพัก ส่วนฝั่งทางบนก็สิมีแต่ บ้านพักเบิดล่ะครับทางบนบนเขา ก็สิเป็นหนองน้ำอยู่หว่างกลางครับ หนองน้ำอยู่กลางหมู่บ้าน อันนี้สิเป็นเรือครับเรือบริการ ไผอยากนั่งเรือเพิ่นสิพาพายอ้อมนะครับอ้อมหนองน้ำน่ะ ลำละ800 บาทครับ ตอนเช้าๆก็นั่งเรือชมหมอกกัน เรือมีประมาณ100กว่าคันนะครับจอดอ้อมหนองนั่นน่ะ บริการนักท่องเที่ยว ส่ำกันกับเมืองจีนนะครับแถวนี้ เท่ากันกับเมืองจีน ซูมเบอร์ 2 เบิ่ง อันขาวๆ ข้างบน แต่ก่อนนอนอยู่พุ้นล่ะครับ ปีกายนอนอยู่ชั้นพุ้นล่ะ มองลงมาข้างล่างนี่ โอ้ ไฟงามหลาย ว่ามันกรุงโตเกียว
ถ้าไม่ถามเราไม่รู้หรอก ใช่ไหม ขนาดถามแล้วเลยยังหลง
เรือเพิ่นก็สิมีชาพร้อมเด้ ไผเช่าเรือก็หม่องนั่งถ่ายรูป หรือว่าเอาชาให้คนละไหเลย กินชาปานเมืองจีนพุ้นล่ะครับ เบิ่งรูปเรือเพิ่น แล้วก็โคมไฟนะ ปานเมืองจีนพุ้นล่ะ ว่าหนังจีนครับ มีชุดให้เช่าพร้อมเด้ ผู้หญิงอยากใส่ชุด ผู้ชายก็มีครับ มีชุดให้เช่า ร้านชุดเพิ่นก็อยู่ข้างหน้านะครับ ร้านชุดนะ ชุดนั่นชุดให้เช่าเด้อ เช่าชุดถ่ายรูป เข้ากับบรรยากาศ จีนไชน่าเลย ภูมิประเทศดีครับ เป็นหนองน้ำตรงกลาง รีสอร์ทอ้อมหนองน้ำนี่นะครับ รีสอร์ทอ้อมหนองน้ำ นี่แหละครับ หมู่บ้านรักไทย เขตแม่ฮ่องสอน ติดอันดับโลกด้วยครับ หมู่บ้านติดอันดับ 20 ของโลก ที่หมู่บ้านสวยที่สุด ขอบคุณกับการรับชมเด้อครับ